กดเป็นภาพถ่ายได้ป่ะไม่ได้
พี่หยงใช้งานอย่างนี้มาผมจะได้เอา
ได้ครับ
ได้เหมือนกัน
ตัวนี้คือมีลูกเล่นเยอะจริงๆ ความฉลาดมันมีเยอะ อย่างถ้าเอาง่ายๆอย่างปกติเราใช้งานโทรศัพท์ เวลาเราดู missed call missed call เข้ามาหรือดู message เข้ามาอย่างเงี้ย ถ้าเรามีหน้า message ของใครเข้ามา แล้วเราไม่อยากจะพิมพ์ตอบ เราอยากจะโทรไปเลยอย่างเงี้ย โทรหาคนนั้นเงี้ย เราก็แค่ยก มันก็จะโทรออก ไม่ว่าจะอยู่ในหน้า missed call contact หรือว่า ส่วนที่มีเฉพาะก็คือในส่วนของ Chat On หน้า Chat On เนี้ย ถ้าเราแชทอยู่กับเพื่อนคนเนี้ย แล้วเรารู้สึกว่าคุยกันไม่รู้เรื่องนะอยากขี้เกียจจะพิมพ์เราก็ยกหู มันก็โทรออกให้ทันทีพวกเนี้ยตรงนี้คือความฉลาด หรืออยากถ้าพี่ใช้อินเทอร์เน็ตอ่านพวก หนังสืออะไรพวกนี้ แต่ว่าโดยทั่วไปของทุกคนที่ใช้ตัวสมาร์ทโฟน มักจะมีการตั้ง screen mode safe mode เพื่อประหยัดแบต 15 วิ 30 วินาที แต่เราจะมีโหมด Smart Stay ทำให้เครื่องมันรู้ว่าพี่ยังใช้อ่านหน้าจออยู่ มันก็จะไม่ตัดเข้าสู่ safe mode มันจะดูได้ว่าพี่อ่าน พี่ก็ไม่ต้องมาคอยกังวลใจว่าเดี๋ยวต้องมาคอยปลดล็อกหน้าจอคอยมาแตะหน้าจอ ทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น มันจะรู้จักผู้ใช้มากขึ้นนะตัวเนี้ยความ UI มันจะฉลาด
เพราะตอนแรกดู Galaxy Note อยู่
ถ้าเป็นโน้ตก็คือตอบโจทย์ในอีกในระดับหนึ่งถ้าเน้นใช้งานเยอะๆหรือทำงานตัวนี้จะ
เน้นใช้งานทำงาน
ได้ตัวนี้ทำงานได้ดี แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันอย่าง S-Beam ที่เป็นสิทธิบัตรซัมซุงเลย S-Beam ก็คือเป็นการส่งไฟล์ผ่านระหว่างเครื่องกับเครื่องด้วย คือเดี๋ยวผมจะปูพื้นหน่อยว่า ด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้ส่งผ่านบลูทูธส่งได้แค่ระดับเมก แต่ว่าด้วย Android เราจะมีเทคโนโลยี Wi-Fi Direct ที่สามารถส่งไฟล์ได้ระดับเป็นกิกะไบต์แล้วมีความเร็วสูงในระดับ Wi-Fi อย่างไฟล์1กิกเนี่ยส่งประมาณ 3-5 นาที แต่ว่ามันมีปัญหาว่ามันเชื่อมต่อยาก ลูกค้ามันจะมีปัญหาว่า Wi-Fi Direct เชื่อมต่อยาก เราก็ดึงเทคโนโลยี NFC เข้ามาใช้ NFC ที่พี่ใช้กันก็คือ เวลาพวกตั๋วรถไฟหรือบัตรต่างๆที่แตะอันนั้นคือ NFC เราเอา NFC มารวม เอาเครื่องหลังชนกันปุ๊บ มันจะรู้จักกันทันที แล้วกดแตะส่งไฟล์ มันก็ส่งผ่านด้วย